นะคะ ใส่ชุดแต่ง Y นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นซีรีส์ที่ สอง นะคะ bf Goodrich นะคะที่เหยียบขึ้นนะคะ ด้านหลังเรียวเลยนะคะ ตามความจริงแบบไม่อวย มันจะมีเชือกดึงอย่างนี้ เอาเรื่องนะพี่ๆ สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกหมูนะคะ อยู่กันที่ฟอร์ดปทุมธานีค่ะ แล้วนี้นะคะ ลูกหมูมีอีกหนึ่งผลงานค่ะสำหรับรุ่นยอดนิยมนะคะ นั่นก็คือรุ่น XLT ค่ะ ด้านหลังของลูกหมูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาเนี่ยจับต้องได้นะคะ เพียง เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เกียร์ หก สปีดออโต้ค่ะ ขับ สอง นะคะ ยกสูงนะคะ ด้านหลังของลูกหมูเนี่ยทำการแต่งมาแล้วรอบคันค่ะ หลายๆท่านเนี่ยที่ดูคลิปของลูกหมูนะคะ ก็อาจจะลังเลนะคะว่าจะแต่งแบบไหนดีนะคะ ลูกหมูก็ก็ทำการนะคะลงนะคะให้เป็นหลายๆทางเลือกนะคะ ให้พี่ๆนะคะได้รับชมกันเลยค่ะ สีนะคะมีทั้งหมดสีน้ำเงินนะคะ ด้านหลังของลูกหมูค่ะ สีขาวนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีดำด้วยกันค่ะ ราคานี้นะคะ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทจบที่ราคานี้เลยค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะทำการนะคะใส่ชุดแต่ง Y นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นซีรีส์ที่สองนะคะทำไมเป็นซีรีส์ที่สองนะคะ กันชนด้านหน้าเห็นไหมคะทำการทำสีนะคะ ตรงนี้ตัดเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ข้างบนเนี่ยทำเป็นสีดำนะคะทำให้ตัดนะคะ รถดูมีมิติไปอีกแบบนะคะ ซีรีส์แรกเนี่ยมันจะเป็นดำล้วนนะคะ ทุกคน ชิ้นงานนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มัน custom ขึ้นมานะคะ เพื่อรถคันนี้โดยเฉพาะหมายถึงว่าจะตอบโจทย์นะคะ ทุกการใช้งานแข็งแรงทนทานขับรถไปนะคะ กี่ปีก็ยังสภาพดีเหมือนเดิมค่ะ กระจังหน้านะคะทำการเปลี่ยนนะคะ แยกให้จากชุดวายอีกต่างหากค่ะ เพราะว่าทำการเปลี่ยนทั้งกระจังเลยเห็นไหมคะ คือปกติชุดวายเนี่ยมันจะเป็นกระจังคาดกลาง แล้วใส่กระจังเดิม แต่ลูกหมูทำการเปลี่ยนกระจังใหม่คือยกทั้งอันเลยค่ะ ทำให้รถเนี่ยมันดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไม่พอลูกหมูใส่ไฟ แอล อี ดี สาม จุดให้ด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าบอกว่า request บอกว่าขอไฟ แอล อี ดี นะคะ สาม จุดเพื่อ หนึ่ง นะคะ เวลากลางคืนเนี่ยเพื่อนร่วมทางเนี่ยมองเห็น สอง นะคะ ถ่ายรูปในตอนคืนสวยมากๆค่ะ แล้วก็ครอบไฟหน้านะคะ คือถ้าเราแต่งขนาดนี้นะคะ เราต้องใส่ครอบไฟหน้าค่ะ เพื่อความนะคะสปอร์ตนะคะมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไฮไลท์เด็ดของงานนะคะ อยู่ที่ล้อเลยค่ะ อยากจะกระซิบบอกพี่ๆทุกคนนะคะ ว่ายางนะคะที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดนะคะ แล้วก็เกรดนะคะที่ค่อนข้างดีกว่าแทบทุกๆยี่ห้อนั่นก็คือยาง bf Goodrich นะคะ เป็นยางชนิดเดียวนะคะ กับตัว Raptor นะคะ หนึ่งจุดแปด ล้าน เป็นไงคะ bf นะคะ Goodrich ค่ะ เป็น All Terrain นะคะ หรือว่า เอ ที นั่นเอง แต่เราสามารถนะคะลุยออฟโรดได้ทุกสภาพถนนได้นะคะ ข้อดีคือยางมีความนุ่มนวลนะคะ ไม่แข็งกระด้างเกินไปนะคะ สอง ลุยทางออฟโรดได้ สาม นะคะออฟโรดแต่ว่าเสียงเนี่ยไม่ดังเลยค่ะ ขนาดยางนะคะ ปกติเดิมๆเนี่ย XLT มันเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะทุกคน ลูกหมูทำการเปลี่ยนเป็นขอบ สิบแปด ค่ะ ขนาดหน้ายางนะคะให้มาที่ ส สองหกห้า ตรงนี้นะคะ สองหกห้า นะคะ หน้ายาง แก้มเนี่ย หกสิบห้า นะคะ แล้วก็ขอบทั้งหมดเนี่ย สิบแปด นิ้วด้วยกันค่ะ ยางนี้นะคะมีรับประกันนะคะ แล้วก็การันตีนะคะ ได้แชมป์นะคะจากบาฮาแชมเปี้ยนด้วยค่ะ แล้วก็แม็กนะคะ อันนี้เป็นแม็กแบรนด์นี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นเครือข่ายเดียวนะคะ หรือว่าเป็นลูกเครือข่ายเดียวกับเลนโซแบรนด์ไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งหมายถึงว่าราคาเนี่ยเขา soft กว่าถูกต้องไหมคะ เพราะว่าไม่ได้ตีแบรนด์เลนโซนะคะ เป็นลูกเครือข่ายนะคะ แต่ว่าสามารถนะคะใช้งานแข็งแรงทนทานได้พอๆกับตัวเลนโซเลยค่ะ ลูกหมูนะคะ เลือกลายให้ลูกค้าเป็นสีดำนะคะ เป็นแบบก้านนะคะ ก้านทีๆหน่อย มันเหมือนตัวแม็กแรปเตอร์ตัว หนึ่งจุดแปด ล้านนะคะ คันนี้นะไม่ต้องยกนะคะ ช่วงล่างใช้ช่วงล่างเดิมหมดเลย แล้วก็ไม่ปาดซุ้มด้วยนะคะ XLT นะคะ ใส่เต็มที่เนี่ย ได้แก้มยางเท่านี้นะคะ ขอบ สิบแปด ถ้าใส่มากกว่านี้นะคะ ต้องยกสูง สอง นิ้วค่ะ ซุ้มล้อเนี่ยให้เกือบ เก้า นิ้วนะ เพราะมันเป็นชุดเดียวเนี่ยกับชุด Y นะคะ มีลักษณะเหลี่ยมๆแบบนี้ ถ้าถามว่ามันเกินมาจากล้อไหม ต้องบอกว่าปีนี้เกินนะคะ ถ้าถามว่าเราจะทำยังไงให้ยางล้นซุ้มออกมานะคะ เราต้องใส่เป็นแม็กนะคะ ลบเซตนั่นเองค่ะ ลูกหมูนะคะ ติดฟิล์มเซรามิกนะคะ ให้ขนาด หกสิบ นะคะ ติดเป็นของลามิน่ากาเซียค่ะ พร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะ ตรงรุ่นนะคะ จาก Ford นะคะ ด้านหลังนะคะทำการสาดสติกเกอร์ไปเลยค่ะ เป็นแบบเขี้ยวเล็บเสือนะคะ เขียนคำว่า Ranger นะคะ เป็นตัวหนังสือสีเทานะคะ สามารถใช้งานได้ยาวนานเลยค่ะ เห็นตรงนี้ไหมคะ เขาเรียกว่าที่เหยียบขึ้นนะคะ ด้านหลัง เพราะอะไร คือรถเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมคะ มีอันนี้เพิ่มมานะคะ ก็ทุ่นแรงไปหน่อย แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ข้อดีนะคะ Ford เขาการันตีเลยนะคะว่าตรงนี้มันเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆ ยังไม่พอนะคะ รองเหล็กนะคะ ด้วยกันสองชิ้นด้วยกันค่ะ แล้วก็บันไดตรงนี้นะคะ ยึดติดกับโครงรถแข็งแรงทนทานมากๆค่ะ ด้านหลังนะคะ กล้องมองหลังมีให้จากโรงงานแล้ว แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ลูกหมูทำไฟ เหมือนไฟ blind spot ตัวท็อปไหมคะ ตัวล้านสอง Wildtrak เหมือนไหมคะ เหมือนไฟ blind spot ค่ะ เป็นแบบรูปแบบ Next Gen นะคะ อันนี้ทำเสริมให้ลูกค้านะคะ เป็นเขาเรียกว่า custom ขึ้นมานะคะสำหรับรุ่นนี้ XLT โดยเฉพาะค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นโรลเลอร์ลิสนะคะ เป็นแบบ manual นะคะ แบบนี้ราคาเนี่ยไม่ถึง สามหมื่น บาท เป็นแบบ manual แต่ถ้าเป็นออโต้อะมันจะแพงกว่านี้ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะ เปิดฝาท้ายนะคะ ไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะงงว่าลูกหมู เอ้ย ถ่ายคลิปผิดหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เราต้องทำการเปิดตรงนี้ก่อนนะคะ ลูกหมูฝึกมาดีค่ะ เพราะผิดพลาดหลายหลายคลิปแล้วค่ะ อ่าพอเปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ฝาท้ายเปิดเลย ผู้หญิงใช้งานง่ายนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเสริม Easy Lift นะคะ เข้าไปด้วยค่ะ ฝาท้ายผ่อนแรงเหมือนตัว Wildtrak ล้านสองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เขาทำขึ้นเพิ่มนะคะ เพื่อให้ล็อกกับ โรลเลอร์ลิส หมายความว่าถ้าเราไม่ได้เปิด โรลเลอร์ลิส เนี่ย ฝาท้ายเนี่ยเราเปิดไม่ได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ เราเปิดแบบนี้เลยเป็นแบบ manual แต่เวลาดึงนะ อันนี้แบบเรียวเลยนะคะ ตามความจริงแบบไม่อวย มันจะมีเชือกดึงอย่างนี้ เอาเรื่องนะพี่ๆ เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าเพิ่ม เจ็ดพัน แล้วได้ออโต้ลูกหมูว่าเพิ่มดีกว่าค่ะ อืม อันนี้นะคะ เรียวจัดๆเลย และนี่นะคือโรลเลอร์ลิสแบบ manual นั่นเอง อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหมูนะคะ ไปสรุปแคมเปญให้ฟังค่ะ เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะ XLT นะคะ แต่งยาง bf นะคะ ชุด Y โรลเลอร์ลิส นะคะ ไฟแบบ Blind Spot นะคะ ราคานะคะ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน นะคะ ลูกหมูให้โปรโมชั่นไปเลย รอบคันนี้นะคะ ฟรีชุดแต่งค่ะ ดาวเริ่มต้นนะคะ เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ใครสนใจเนี่ยสามารถทักหาลูกหมูแบบนี้นะคะ แต่งแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจออกรถนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึง สามสิบ ธันวาคมนะคะ รุ้นรับทองจากฟอร์ดประเทศไทยไปค่ะ หนึ่งล้านบาทนะคะจำนวน หนึ่ง รางวัลค่ะ ยังไม่พอนะคะ ทองคำนะคะ มูลค่า หนึ่งแสน บาทนะคะ อีกจำนวน สามสิบ รางวัลค่ะ หลายๆท่านนะคะ ถ้าใครมาออกรถเนี่ย ได้ทองมาอาจจะได้เงินดาวนะคะ ฟรีๆไปเลย โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ